นี่จะเป็นรูทที่เราจะไปขึ้นเรือนะคะ อันนี้เราจะไปขึ้นเรือนะคะ ซึ่งเรือที่เราไปจะเป็นสปีดโบ๊ทที่จะลงไปที่อ่าวเนี่ย ค่ะแล้วเราก็มาถึงแล้วซึ่งก่อนที่เราจะเข้าด่านนะ เราจะต้องมีการ เช็ค อิน แล้วก็ดูตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
จ่ายค่าอุทยาน
<laughs> จ่ายค่าอุทยาน เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโดยรวมนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า ทรายอาจจะไม่ได้ถือกล้องตลอดเวลาเนื่องจากว่าติดตัวเล็กด้วย เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันนะคะ แล้ววันนี้น่าเสียดายมากเลยที่เมื่อคืนนั้นฝนตกค่ะ เลยทำให้วันนี้บรรยากาศเนี่ยไม่ค่อยมีแสงจ้าสักเท่าไหร่ นี่ อันนี้จะเป็นเหมือนรีสอร์ทนะ พอเข้ามาปั๊บเนี่ยดีมากเลย คราวนี้ อันนี้จะมี reception จริงๆ ที่เป็น welcome drink เนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาชิมกัน พอเช็คอินนานหน่อยค่ะ ก็เลยปล่อยให้เด็กเล่นน้ำไปเลย ต้องบอกเลยว่าที่นี่ค่อนข้างจะเงียบสงบจริงๆค่ะ เสียงดังสุดก็เจ้าตัวนี้แหละ เจ้าตัวนี้เลย ดังที่สุดเลย อาหารของโอ้อาหารของซี เราก็จะหากินที่โรงแรมนะครับ อันนี้ของเด็กครับ เป็นอะไร Magic Finger หรือปลาทอดนั่นเอง ส่วนอีกจานนั่นก็คือ สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล ว้าว ร้อนไหม
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming?
ไม่ไม่รอแล้ว
We dreaming?
หนูช้า
Are we dreaming?
อ๋อ
Are we dreaming?
มีตู้เสื้อผ้า ก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ เหมือนโรงแรมสี่ดาวทั่วไปฮะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำโอ้ ห้องน้ำกว้างมากเลย อันนี้จะเป็น toilet นะคะ นี่ก็เป็นเป็นโซนแต่งตัว โซนนี้ก็เป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าข้างใน แล้วก็นี่คือห้องน้ำ <laughs> ไม่มีอ่างแต่ว่าจัดได้ว่ากว้างมาก ใช่ไหมครับ ฉลามน้อย เรียกได้ว่าดูจากสถานการณ์แล้วก็ต้องใช้จริงๆอะค่ะ <laughs> ที่นี่ก็จะมีคายัคค่ะ ให้เราเล่นฟรีนะคะ นี่มีอุปกรณ์ให้พร้อมเลย ซึ่งใช่ไปเล่นมาแล้วสนุกมากเลย คลื่นก็ไม่แรงมากค่ะ เรียกว่ามาที่นี่สงบจริงๆ เดี๋ยววันนี้เราเล่นมาเกือบสี่ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปพักกันก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ ก็ช่วงเวลาเย็นแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งคือตอนแรกเราไม่ได้เตรียมของมาเยอะ เราก็เลยว่าจะไปเซเว่นกัน แต่ว่าถ้าจะไปเซเว่นจากรีสอร์ทนี้ไปที่เซเว่นนะคะ ก็จะเป็นการไปกลับอยู่ที่ สี่ร้อย บาท แต่ก็กินที่นี่ดีกว่าเนาะ ไม่ต้องไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนบาร์บีคิวแล้วก็มีสลัดค่ะ แล้วก็ตกดึกนะคะก็จะมีนักร้องด้วย แต่แค่อาจจะไม่วายกล้องเนาะ แต่จัดว่าเป็นที่เงียบสงบค่ะ น่ามาพักผ่อนในช่วงนี้จริงๆแล้วก็อีกประมาณนิดนึงค่ะ เขาจะมีการแสดงไฟ